เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับกิจกรรมการเดินป่าของหมอพื้นบ้านนะคะทีมนี้นะคะ หลังจากมอบตัวศิษย์แล้วนะคะเขาก็จะมีการเดินดูตัวยานะคะเขามาจากไหนกันบ้างนะคะ เยอะแยะเลยนะคะรุ่นนี้50-60 คนนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ มาเลยนะคะ การมอบตัวศิษย์เสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อเช้านะคะ กิจกรรมตอน9 โมงเช้า ตอนนี้ก็จะเริ่มหลังจากได้รับตำราแล้วนะคะ ก็จะเริ่มพา นักศึกษานะคะลูกศิษย์ลูกหานะคะ ของหมอแตงนะคะ เดินเก็บยาต่างๆนะคะ ก็จะไปดูว่ามีต้นอะไรรากอะไรมั่งนะคะ รู้สึกว่าจะเจอรากแรกแล้วนะคะ มาตากล้องเรานะคะ ตามมาเลยค่ะ ดูว่าเขาจะพร้อมขนาดไหนนะคะเสียมขนาดไหนนะคะ จะเอาไปใช้งานได้หรือเปล่านะคะ ชุดเราไม่พร้อมเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เราเพิ่ง ไหว้ครูเสร็จนะคะ ไปตากล้องเรา เดี๋ยวใกล้จะถึงพ่อหมอแล้วนะคะ พ่อหมอได้ไม้แล้วแต่เรายังไม่ถึงพ่อหมอเลย เพราะเรารอตกเตียง หมอพื้นบ้าน เจอต้นแรกแล้วนะคะเป็นต้นอะไร นู่นตามไปถ่ายหมอแตงเลยนะคะนู่นนะคะ เขาเจอรากอะไรแล้วนะคะถ่ายบรรยากาศเรากันเลยนะคะ
มันบ่มีต้นน้อยบ่
ค่ะ
หนูที่เรียนไอ้บ้านตากับพี่แม่โจจำได้ไหม จำได้หมดแต่ไม่ได้ ขันทองพยาบาล โน่นประจานคุณครู
เดี๋ยวเราตามไปหาหมอแตงนะคะยังหาหมอแตงไม่เจอเลยค่ะ เริ่มจะเจอแล้วนะคะเสียง
เอาใครยังไม่มีที่ขุดไป มาขุดต้นนี้ใครยังไม่มีที่ขุด อีกต้นหนึ่งต้นเดียวกัน
คนขุดให้เขาขุดไป
มีจำตำแหน่งได้ใช่ไหม
ได้ ก็ตอนนี้ยังได้อยู่
นี่ มีต้นหนึ่งต้นเดียวกัน เขี่ยๆดูที่ว่ามีรากไหม
รากย่านาง
รากมันจะสีแดงนะ ไม่ใช่รากยานางรากต้นนี้
รากอ๋อว่านไฟต้น
มันใบต้น ตูมตาแดงแสลงใจแสลงโทน
รากสีแดง
ไผ่ต้น หรือว่าพญามือเหล็กนี่ต้นเดียวกัน เมล็ดลูกของมัน ตัวรากมันจะ
ที่ลอยขึ้นมา
สาจี
ตัดเอาเลย
สาจีเหรอคะ
เออ เดี๋ยว นี่จะบอกวิธีตัด เราจะต้องตัดเอา ให้มันไม่เป็นแผล
ตัดไม่เป็นแผล
ตัดตรงนี้ อย่าให้รากมันเป็นแผล ถ้าเรามาฟันแถวนี้เห็นไหมมันจะเป็นแผล
ค่ะอ๋อ
กำลังก็แสลงใจเหมือนกัน
ตัดให้มันติดไปเลย
เอออันเดียวกันนี่แหละ
มีคม
อืม รากมันหนาเหนียวมากเลย
ใช้เลื่อยดีกว่าไหมครับ
ใช้เลื่อยก็ได้ อ๋อนี่เป็นต้นมัน
นี่ต้นแสลงใจเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แต่ก็ใช้ได้อยู่ทีนี้เราก็เอาคืบหนึ่ง ตัดเอาตรงนี้ เอาปากกาเรามาเขียนไว้ตรงนี้ เออเอา
ได้ยังเรา ลูกมันปลูกได้ไหมคะครู
ได้ก็
ของเรายังไม่ได้เลย
ใช่
นี่มีดเรา พี่จอย เอาไปปลูกได้บ่
ปลูกได้ มี
ครูต่อเลยใช่ไหม
เอาไปปลูก ได้แล้ว1 เม็ด
ได้ก็ขุดดูรอบๆมันมีไหมล่ะ มาใครยังไม่มีที่ขุดไปต้นนู้น แบ่งกันไปขุด
ตรงที่มาลินี่เอาต้นนี้แหละ
อันนี้แหละมันแพง
ต้นเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขุดรากไปเนี่ย
อันเดียวกัน อันนี้คืออันเดียวกันคนไม่มีที่ อันเดียวกันมันเป็นชื่อเดียวกัน
แสลงจ้ะ แสดงมางานดู จะเจอรากไหมอยู่แถวนี้ ถ้าเจอรากยานางก็ไปด้วย มียานาง